อย่างที่ชื่อคลิปบอกครับ ก็ จริงๆก็คิดมาเหมือนกันว่าจำเป็นต้องบอกไหม เพราะว่าถ้าบอกไปบางคนก็เออก็ไม่จำเป็นนะ กูก็ไม่ได้อยากรู้อะไรเงี้ย แต่ก็ถ้าจากใจของผมผมก็รู้สึกแบบว่า อยากจะบอกถึงคนที่แบบ ก็มีคนที่เขารอ แล้วก็ ผมรู้สึกผูกพันกับหลายๆคนที่ เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ก็เลยอยากจะแจ้งให้ทราบซะหน่อย อย่างที่ชื่อคลิปบอกว่า ขออนุญาตพักช่องตูดูบอลไทยทาง YouTube เนี่ย หนึ่งอาทิตย์ เจ็ดวันแล้วครับ ก็ พอดีอย่างที่รู้กันแหละ ผมก็ช่วงนี้มาเรียนที่นี่นะครับ แล้วก็มันคือโค้งสุดท้ายก่อนที่จะส่งงานเทอมที่สองจบเรียบร้อย แล้วก็ หลังจากนี้ก็เหลือแค่ทำวิทยานิพนธ์นะครับ ก็ไม่อยากที่อยากจะพลาดมัน ตอนนี้เหลือส่งงาน ก็เยอะพอสมควรแหละ วันสุดท้ายคือวันที่สองพฤษภาคมนะครับ ก็ ใจผมก็อยากจะ ทำคลิปแหละ แต่รู้สึกว่าก็อยากจะชั่งน้ำหนัก แล้วก็อยากจะทุ่มเทให้มันจนสุดก่อน ก็เลยตัดสินใจมาบอก ไม่อยากให้คนที่แบบรอหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบผิดหวังหรือว่าหงุดหงิดกันไปซะเปรียบเปล่าประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนคนที่รู้สึกว่าผมไม่จำเป็นต้องบอกก็ แปลว่าผมไม่ได้บอกพวกคุณละกัน ผมบอกคนที่ผมอยากจะบอกอะผมก็อยากบอกหลายๆคนที่รอรอชมหลังเกมก่อนเกมอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ขนาดต้องอัดกับมือถือแล้วลงผ่าน YouTube คือ ช่วงนี้ก็ปั่นงานแล้วก็ เพิ่งเสร็จจากธุรงธุระอะไรมานะครับผม หลังเกมก็อยากคุยจริงๆนะ คือ เกมที่เพิ่งจบไปเนี่ย ก็มีอาท่าเรือชนะ มีแบงคอกถล่ม ก็คลีนชีทก็ยังทำไม่ได้ ก็ไม่ได้ดูไฮไลท์นะครับ แต่พยายามแหกตามาดูบุรีรัมย์เจอเชียงราย แล้วก็ สุดยอดจริงๆนะครับ สุดยอดจริงๆ สุดยอดนะสุดยอดจริงๆ คือเป็นสัปดาห์วันเกิดผมที่แฮปปี้มาก เชลซีชนะ บุรีรัมย์พลิกกลับมาชนะได้เฉย ก็จริงๆก็อยากจะคุยเต็มๆนะ แต่ก็เอาเป็นว่า คุยแบบภาพรวมแล้วกันว่าชนะมาได้ด้วยประสบการณ์ของ นักเตะ เก่าๆ พวกพวกบราซิเลียนอะไรเงี้ย เชียงรายก็ดีนะครับ ไม่ใช่ไม่ดี แต่แค่ผมว่ายังแพ้ลูกแบบลูกเก่าลูกประสบการณ์เนี่ย อย่างแดนกลางอย่างเงี้ย จักรพันธ์อะไรเงี้ย ถือว่าประสบการณ์พวกเขาลูกยิงของโกซุนกิ ลูกเก่าของจ้าจ้าอะไรเงี้ย ก็แสดงความดีใจกับบูสิบสองทุกคนนะครับ แล้วก็ตามขึ้นไปเป็นอันดับสอง ก็พักเพจเจ็ดวัน อ๋อ ก่อนพูดเรื่องพักเพจก็ขอบคุณคำอวยพรด้วยนะครับ ผมได้อ่านทุกข้อความที่อวยพรเข้ามาทั้งเพจทั้ง YouTube อะไรอย่างนี้ ขอบคุณมาก ผมเป็นตั้งแต่เกิดมา ยี่สิบห้า ปี มันคงเป็นปีที่มีการอวยพรวันเกิดผมเยอะที่สุดแล้ว ก็ขอให้คำอวยพรกลับไปสู่ทุกคนมีความสุข มีความสุขมากๆกับการใช้ชีวิตนะครับผม แล้วก็ ผมรู้สึกว่า อยากให้คนที่ติดตามตูดูบอลไทยนะครับก็ อย่าเชียร์เพียงแค่เชียร์บอลไปวันๆอ่ะผมว่าเรามาพัฒนาบอลไทยไปด้วยกันกองเชียร์ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็พัฒนาวงการ YouTube ไทยไปด้วยกันให้มันแบบว่าโตขึ้นโตขึ้นไม่ใช่แบบเกรียนลงเกรียนลงอะไรเงี้ย ประมาณนี้เดี๋ยวมันจะยืดยาวไปซะก่อนเอาเป็นว่าพักเพจเจ็ดพักเพจเจ็ดวันเอ้ยไม่ใช่พักเพจเจ็ดวันพักช่องเจ็ดวันระหว่างนี้ไปคุยที่เพจได้ผมมีแอดมินที่อัปเดตข่าวสารก่อนเกมหลังเกมแอดบอลแอดนัทแอดพี่หลง แอดน้องแอมรอคุยกับพวกคุณอยู่นะครับก็ยังอยู่ที่นั่นเวลาโพสต์มันยังง่ายแต่ตัดคลิปมันไม่ไม่ทันจริงๆเดี๋ยวกลับมาหลังจากวันที่สองพฤษภาผมจะว่างยาวแล้วก็สัญญาให้คำมั่นสัญญาไว้ว่าอย่าอย่าเพิ่งทิ้งไปไหนนะรอนะสัญญานะ ผมจะมีก่อนเกมหลังเกม จะพาทำวิดีโอ วีล็อก จะพาน้องตองมาให้ทุกคน ให้เห็นในช่องอีกอ่ะถือว่าเป็นคำคำมั่นสัญญาที่ทุกคนน่าจะสนใจ แล้วก็มีเรื่องราวของการพนันอย่างถูกกฎหมายในอังกฤษ มาเล่าสู่กันฟังด้วยแล้วก็เรื่องราวในอังกฤษอีกเยอะแยะมากมายเรื่องฟุตบอลไทยกลับมาคุยกันต่อแต่หลังวันที่สองพฤษภาคมนะเสียใจจริงๆเราจะไม่ได้เจอกัน เจ็ดแปด วัน ขออนุญาตไปปั่นงานแล้วผมจะรีบเรียนจบเฮ้ยไม่ใช่รีบส่งงานให้หมดแล้วก็จะมาเจอกันทางเพจเดี๋ยวก็ไปเจอกันต่อได้นะครับเข้า search ไปที่ตูดูบอลไทยวันนี้ก็ นอนแล้ว ตีสี่ตีห้าแล้วล่ะครับผมชีวิตมันอย่างมันยาก เจอกันนะทุกคนฝากกด subscribe ด้วยอยากแบบเปิดมาหลังวันที่สองแล้วแบบมีซับถึงหมื่นอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณทุกคนมากครับเป็นวันเกิดที่แสนพิเศษของผมจริงๆไลน์อะไรมาตอนนี้วะ โชคดีมีชัยโชคชัยมีบัว